สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนนำเด้อจ้า มื้อนี้มาพบกับช่องฮักนก ชาแนล ชาแนลเด้อค่ะ มื้อนี้สิพาพี่พาน้องมากิน
ข้าวขาหมูนะคะ
พะโล้ขาหมู
เอาเหรอ
แม่น
พะโล้ขาหมู
แกล้มกับ เอ้ย จิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ด
ลงมือเลย พี่น้องอาจสิหิวนำแล้วก็ได้
แบบเปื่อยๆ เลย แบบเปื่อยๆ เลยนะคะ
ต้องกินหนังมัน
หนังมันสิแบบละลายในลิ้น
คือ
เคยกินเหรอคะ นี่
ที่น้องอ้วนอ้วนเพราะว่าน้องอ้วนกินแต่แบบนี้ เออ ว่าขาหมูนี่จักบาท
จักบาทหมดๆ
บ่รู้ ก็เลยถามไว
ฟรีค่ะ เงินพ่อดำ พ่อดำซื้อขาหมูมาเฮ็ดเอง
เหมือนจะเคลือบช็อกโกแลต
แม่น
เออว่าถ้าความเบิดนี่เด้
หนังนี่สิละลายในลิ้นนะคะ เนี่ย แบบเปื่อยเลย เต็ม 10 ให้เท่าใดน้องวุ้น
ให้ 12
แซ่บเกินเหรอคะ
แซ่บกว่าว่าเฮ็ดด้วย แต่ว่ายังบ่เคยชิม ตัวท้ายมันคาดเอาไว้แล้วกะ คือจะบ่แซ่บ แม่นบ่
แซ่บ เป็นคนเฮ็ดกินแซ่บ เฮ็ดหยังเป็นเบิดขอแค่บอก
ทอดไก่บ่มีรสชาติ
อดีต
โอเค มันดูปัจจุบัน ปัจจุบันน่ะสิลืมสูตรไปแล้ว สรุปใหม่ แต่ส่วนมากเวลาน้องวุ้นเฮ็ดกินบ่มีไผบอกเลยได้ สิคิดเองเบิดเลย เชื่อบ่ เพราะว่าน้องวุ้นเป็นคนมักกิน กินจนอ้วนเหมือนหมูเผา แต่ก็น่ารัก
น้องวุ้นว่ารสชาติส่ำนี้พอดีบ่
เอาเป็นว่าน้องวุ้นบ่มักหวาน แต่น้องวุ้นมักเค็มไง ถือว่าได้อยู่
มันต้องหวานกว่านี้แหละ
เบาหวานถามหา
เวอร์
เอาเรื่องจริง มาเป็นโรคไตดีกว่า โอ้ย เมื่อวานผมบอกว่ามื้ออื่นเราต้องไปไส
ไปไส
ให้ทาย ให้เดา
ไปใส่บาตร
Yes. ใส่บาตรได้บุญ
ใส่หน้าคุณได้อะไร
แล้วว่าเคยกินตีนหมูปะ หืม
อืม
เคยกินตีนหมูปะ
เคยค่ะ
แซ่บปะ
บ่รู้
เคยเห็นกระดูกปะ
เคย
กระดูกตีนหมู อันนี้น่ะ
บ่แน่ใจ มื้ออื่นกินข้าวมันไก่บ่คะ
บัวค่ะ
ถามพี่น้อง
อืม อยู่นำกันสามคน เอ้ยสองคนน่ะ
น้องวุ้นอยากกินหยัง
ไก่ทอด
แค่งานมื้ออื่นกินทอดน่องไก่ตำบักหุ่ง
บ่
อยากกินทอดน่องไก่ตำบักหุ่ง
คือมีแต่แนวอยากกินแท้
อยากกินซูชิอยากกินสลัด
อืมว่ะ อยากกินข้าวผัด
อยากกินข้าวผัดกุ้ง
อยากกินข้าวผัดไก่
สูตรฝีมือแม่น้องกัน
โอ้ยอร่อย แซ่แม่น้องกันมาเบิ่งคลิปนี้ด่วนๆ อืม เออทำไมบ่อยากกินฝีมือแม่นก
มันแซ่บเกินนะ
จนมาเฮากินกันแซ่บๆทำไมต้องกินของเดโบ
เพราะว่าเอื้อยโบเฮ็ดแซ่บ
เสีย แล้วว่าราคาหนึ่งสิเบิดป่ะ
หึ
ค่าหนึ่งสิเบิดป่ะ
บ่รู้ค่ะ
โอ้โหแค่นี้ยังบ่รู้
อืม หนังมันหม้องนุ่มนำ
ทำไมว่าต้องเฮ็ดเสียงหมู
<laughs> ได้ยินบ่
อืม พี่น้องลองย้อนกลับไปฟังเบิ่งไว้ จักนาทีวะ เดี๋ยวสิย้อนไปเบิ่ง
อิ่มยังคะ
อิ่มแล้วค่ะ
ฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องฮักนกชาแนลนำเด้อค่ะ
ก็อย่าลืมซื้อของซอยน้องวุ่นกับเอื้อวายนำเด้อค่ะ ทางเราก็มีสินค้าหลายอย่างเลยเด้อค่ะ แล้วก็ขายของตามฤดูกาลเนาะค่ะ
ค่ะ พี่น้องคนใดสนใจสินค้าหยังก็สามารถทักแชทแอดไลน์หรือว่าใต้คอมเมนต์ได้เลยเด้อค่ะ พี่น้องคนใดอยากรู้ว่าสินค้าเรามีหยังแหน่ก็ทักแชทเข้าไปถามเลยได้เลยค่ะ ค่ะร่ำๆรวยๆถูกหวยรวยเบอร์สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณค่ะ